วันนี้จะมานำเสนอนะ Weight Scale คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผมเป็นเวอร์ชัน2 นะ ที่มันสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 180 กิโล แล้วก็ตัวแผ่นตัวเนี้ยกระจกเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแตกเลย เครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี้ยที่มันต่างจากคนอื่นคือมันวัดได้สูงสุดถึง 18 ค่า คือมันจะเป็นการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปเว้ยแล้วคือไปวัดในร่างกาย แล้วก็จะบอกพวกต่างๆ คือแบบพวกน้ำหนักกระดูก พวกมวลร่างกาย ไขมันในร่างกาย น้ำหนักที่แบบว่าหักไขมันออกไปอะไรเงี้ยคือมันบอกได้เยอะมากๆเลยนะ ลักษณะรูปลักษณ์ร่างกายต่างๆเนี่ยมีบอกทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะบันทึกนะครับข้อมูลเนี่ยเก็บไว้ด้วยนะก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็สามารถแชร์ลงพวกโซเชียลต่างๆ ได้นะครับในการแบบ record หรือบันทึกอะไรพวกนี้แหละเออมันก็ใช้งานง่ายนะครับผมเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับก็ใช้งานได้เลย ใช้งานง่ายเดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มเอาแล้วกันนะคือบอกเยอะมากๆเลยในส่วนของตัวสัดส่วนต่างๆนะครับผมโอเคใครที่สนใจก็ไปดูได้นะที่ร้าน 365 Selection ที่ Central Westgate และช่องทางออนไลน์เด้อ